วิธีทำผักปวยเล้งน้ำมันงานะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้จะทำกับผักโขมด้วยก็ได้นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำทานเองง่ายมากเลยค่ะ เราจะทานเท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่าทานเยอะมากจนเกินไปนะคะ ผักปวยเล้งจะชอบทานฤดูหน้าหนาวค่ะ เหมือนเขาเป็นผักอากาศหน้าหนาวด้วย ช่วงนี้ก็จะมีแบบให้เราเห็นเยอะ หรือจะนำไปต้มจับฉ่ายก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่จะออกรสชาติขมนิดหน่อยนะคะ วันนี้เราได้มา2ห่อค่ะ เราจะยำหมดเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดดีแล้ว แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งค่ะ คั่วงาให้หอมๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะนำไปบดหรือไม่บดก็ได้นะคะ วันนี้เราจะใส่กระเทียมด้วยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาบุบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องล้างครก บุบๆทุบๆแค่พอหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องเละจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นจะฉุนเกินไปค่ะ ทุบกระเทียมพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ มาตัดปวยเล้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบยาวๆก็ไม่ต้องตัดนะคะ เพราะเดี๋ยวเอาไปต้มก็จะนิ่มเหมือนกันหมดเลยค่ะ เราจะใช้น้ำเดือดจัดเลยนะคะ แล้วก็นำผักลงไปต้มค่ะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ1นาที เพราะว่าผักปวยเล้งจะสุกง่ายมากๆค่ะ แต่ถ้าต้มนานกว่านี้เดี๋ยวจะเละเกินไปค่ะ ผักปวยเล้งนี่นำไปต้มจับฉ่ายใส่หมู3ชั้นอร่อยมากๆเลยค่ะ พอเราต้มจนผักสลดนิ่มดีแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ วันนี้เราจะน็อก2น้ำเลยนะคะ เพื่อให้ผักสีเขียวสวยสดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาคั้นเอาน้ำออกให้หมดเลยนะคะ บีบคั้นแรงๆได้เลยค่ะ ผัก2ห่อเมื่อกี้ที่ล้นๆหม้อกะละมัง เหลือแค่2ก้อนเท่านี้เลยค่ะเพื่อนๆ เวลาต้มแล้วก็จะหดเหลือนิดเดียวเองค่ะ นอกจากต้มจับฉ่ายและยำน้ำมันงาได้แล้ว เพื่อนๆลองนำไปทำกับผักโขมอบชีสคล้ายๆกันได้เลยค่ะ เราจะใส่กระเทียมที่เราบุบไว้นะคะ กระเทียมแล้วแต่ความชอบของเพื่อนได้เลยค่ะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ปริมาณที่จะใส่ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ว่าจะใส่กี่กลีบ เกลือป่นปลายช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็ครั้นคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่งาลงไปคลุกด้วยค่ะ งาขาวที่เราคั่วสดๆใหม่ๆก็จะหอมแบบอร่อยมากเลยเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ใส่แต่น้ำมันงาอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ก็คลุกเคล้างาให้กระจายทั่วไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราจะเติมแค่ปลายช้อนพอนะคะ ช้อนชานะเพื่อนๆ จะช่วยตัดรสชาติได้อร่อยกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำมันงาลงไป น้ำมันงาตามความชอบของเพื่อนได้เลยนะคะ แล้วเลือกน้ำมันงาที่คุณภาพสูงๆหน่อยก็จะอร่อยแล้วก็หอม รสชาติของอาหารก็จะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้ทานคู่กับปิ้งย่างก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าทำเยอะๆก็แบ่งแช่ตู้เย็นได้นะคะ แต่ถ้าทานสดๆใหม่ๆที่เราทำเพิ่งเสร็จก็จะอร่อยกว่าค่ะ เมื่อวานทำทานคู่กับข้าวเหนียวจี่อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ ลองไปทำทานดูนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วยผักใบเขียว แล้วก็โรยงาแต่งหน้าอีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบทานงาแบบเรา ไว้วันหน้ามาทำแบบอบชีสให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมื่อวานเราทานคู่กับข้าวเหนียวจี่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ